สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บิ๊กตู่หงุดหงิด ถูกถามรับมือซักฟอก มั่นใจเกลือไม่เป็นหนอน ลั่นไม่กังวลราคาน้ำมันในตอนนี้ แต่ห่วงวันหน้าจะทำอย่างไรต่อไป ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปฏิเสธแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ครม.โดยระหว่างเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นห่วงราคาน้ำมันในขณะนี้หรือไม่ นายกกล่าวว่าไม่กังวล แต่กังวลว่าวันหน้าจะทำอย่างไรต่อไป เมื่อถามว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ กลัวจะมีสภาพเกลือเป็นหนอนหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเกลือไม่เป็นหนอนหรอก พร้อมกับหันมาชี้ที่กลุ่มสื่อมวลชน กล่าวด้วยท่าทีหงุดหงิดเล็กน้อยว่าอยู่แถวนี้แหละ ก่อนเดินกลับขึ้นไปยังห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทันที ยิ่งสถานการณ์ร้อนแรง นิยามต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยิ่งชัดเจน นายอภิสิทธิ์ เวช ชา ชีวะเห็นว่าเป็นรัฐบาลที่ดำรงอยู่ใต้อำนาจพิเศษ เป็นความชัดเจนที่นายสุชาติเห็นว่าดำรงอยู่ใต้อำนาจศักดิ์สิทธิ์ เป็นความศักดิ์สิทธิ์จากความเป็นคนดีของพลเอกประยุทธ์และอำนาจพิเศษในทางการเมืองทำให้การดำรงอยู่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่างไปจากรัฐบาลธรรมดา ตรงนี้ที่เร้าความสนใจอย่างสูงการดำรงอยู่มาจนก้าวเข้าสู่ปีที่แปดถือว่าเหนือความคาดหมายไม่เพียงเพราะพรรคพลังประชารัฐได้รับเลือกเข้ามาด้วยหนึ่งร้อยสิบหก สส น้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกจากเพื่อไทยที่ได้มาเมื่อมีนาคมหกสองแต่มีหลายสถานการณ์สร้างความระทึกใจสดๆร้อนๆคือการเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณพลเอกประยุทธ์ในเดือนกรกฎาคมหกสองก็เห็นว่ามีความผิดพลาดแต่ดำรงอยู่มาได้จนกุมภาพันธ์หกห้าตรงนี้ที่นายสุชาติยอมรับได้ว่าได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากรากฐานที่พลเอกประยุทธ์ทำงานแข็งขันโปร่งใสไม่ทุจริตคอร์รัปชันกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะที่อภิสิทธิ์ เวช ชา ชีวะมองว่าลักษณะพิเศษที่คุ้มครองพลเอกประยุทธ์คือกติกาอันกำหนดผ่านรัฐธรรมนูญหกสิบทำให้รัฐบาลประยุทธ์ต่างออกไปกระนั้นกติกาจากรัฐธรรมนูญก็ดำเนินในแบบดาบสองคมทางการเมืองจากรัฐธรรมนูญไม่ใช่หรือที่นำไปสู่การเลือกตั้งที่บิดเบี้ยวบัตรเขย่งทำให้แม้คนที่ได้เพียง สามหมื่น คะแนนก็ได้เป็นสสมายกมือให้และพรรคเล็กนั่นแหละที่กลายเป็นหอกทิ่มแทงรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ